คนวันนี้มาอยู่กับช่อง LovelyMung กันอีกแล้ว เย
เย้
้ วันนี้เราจะมาเล่น 4v4 กับพ่อร่างสองกันนะครับทุกคน ใช่ไหมครับพ่อร่างสอง
ใช่ ดูของพ่อตัวละครพ่อดีไหม
ดีมาก
มังได้แล้วใช่ไหมอันเนี้ย
อะไร
พ่อเพิ่งได้ พ่อยังไม่เคยเล่นตัวนี้เลย
ทุกคนอันนี้แต่เป็นพ่อไม่ได้เล่นรหัสเก่าแล้วใช่ไหม
อืมใช่
พ่อแต่งตัวไม่ได้
เอาแต่ไม่ได้เหรอ
เพิ่มมอนกดเริ่มแล้วอ่ะเอางั้นพ่อแต่ง
เอาไม่ทันซะละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมสวยพี่จัง
ฮะ ของใคร ในชีวิตจริงหรือว่าในเกม
เกม
เอ้า
Soccer, this will be a battle cry.
พ่อมาเล่นตรงนี้กับลูกก่อนได้ไหมอะ
Between me and Horizon.
ไม่ต้องมาใกล้กันมากนะ เดี๋ยวจะไปใส่ support เหมือนเดิม โอ้พ่อแรงแดงนะยิงหัวนะยิงหัวนะ ระวังด้วย พ่อระวังหลัง
รู้อยู่
ขอของหน่อย
คำว่ามีโอกาสรอดสูงมาก ถ้าพูดผิดคำว่ามีโอกาสรอดคือต่ำมาก สู้มันเลยพ่อเดี๋ยวมอนยิงยาให้ เอาดิยิงมันเลย เอาเลยเอาเลยพ่อไม่ต้องพันยาพ่อไม่ต้องพันยา
เดี๋ยวมังกรยิงยาให้
ยิงมันต่อเลย
ชุบ
ขอบคุณนะ
ยิงเพิ่มเลือดให้
เดี๋ยวถอยมาถอยมาถอยมามาอยู่ข้างหลังพ่อ
พอเลือดเต็มแล้วเอาเลย
บุกเลยบุกเลยมาบุกเลย
Yes
สวย
Triple kill.
เจ๋งเจ๋ง
เป็นไง เพิ่มเลือดตลอดเวลา
เอออย่างนี้แหละ
All that work
ต้องการอย่างนี้เลย
paid off.
อันนี้ชื่อว่าปืนอะไรนะ เราไม่รู้จัก
พ่อชอบปืนนี้
ปืนแล้วมันอัพได้ด้วยนะ พ่อไม่ต้องใช้ชิปอัพ
ใช่
มันอัพให้เอง ถ้าพ่อยิงคนอ่ะ ใช่พ่อยิ่งยิงคนเยอะมันจะอัพให้เอง มันจะขึ้นมาให้อัพเกรดให้เองไป วันนี้มันเอาชุดแม่ค้าขายส้มตำมาเล่น ชุดแม่ค้าขายน้ำผลไม้หรือน้ำส้มตำ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป อยู่ใกล้ๆพ่อคอย support พ่อคอย
ไม่ มังกรกลัว
support พ่อ
รู้แล้ว
มันหลบอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวมันก็มา
อุ้ย
หลบอยู่นู่นไว้
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเลย
พ่อ
เสียดายจังเสียดายจังโทษทีโทษที ตายแล้ว <laughs> โอ้ไปดักเราอ่ะ
โอ้โหมันตึงอ่ะ ไม่รอด
Double kill.
โอ้ ฮิว
Support ทำไม
ขอเล่นเป็นของตัวตัวเองบ้างยังไม่ได้คิวเลย
ได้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 
ได้หนึ่งคิว
พ่อก็ยังไม่ได้คิวเลยเมื่อกี้นี่ตามเมื่อกี้ มาเราอ้อมดักตรงไหนได้นี่
นั่นดิ
ทะลุไปได้ไหม พ่อเล่นมาพ่อไม่เคยมาฝั่งนี้เลย
พ่อลูกรู้ละมันไม่บุก
เออ
แต่เราอะชอบบุก
อยู่ไหนวะ
ทุกคนตาลายอะ ตาลายอะ
เฮ้ย ตึงมากเลยว่ะยิงแป๊บเดียวพ่อล้มแล้ว
ก็บอกแล้ว
First blood.
เดินไปชุบพ่อไหมเนี่ย ดาวหนึ่ง
โอ้ย ไม่ทันเลย สองตัว เสื้อขาว
What ไม่ตุยโอ้โห โซเนียปรับใหม่แล้วเหรอ
Sometimes you just need to restart a song from the top.
โอ้ ฮะ พ่อลูกขอเล่นสไนนะ
เอาเลย
ดี ไป จับสไนรอบที่ร้านนะฮะ เราต้องเอาไปเอ็นนี่ซูนซูนนี่เดนตีเดซักปี เฮงกระบุงยังกันทีเด ลีโยปาบลีตรงเฮง อุ๊ย โตเอบุตาตะเวกจาวะอีกบลา เอ็นดิซุนซูดิเดเกกเลงกา บนนายบาบายบายบู
มาเร็วมาเร็ว
พ่อ
มันล้มแล้ว มันจะมาชุบเพื่อนมาแล้วมั้งใต้บอลแล้วเร็วเร็ว เร็วมันจะชุบเพื่อนแล้วเร็ว มันจะชุบเพื่อนแล้วยิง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  โอ้สวย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่นี่นี่
พ่อมีความแบบแค้นอะไรสักอย่างเลยป่ะ
เออใช่ พ่อยิงมันล้มไง
พ่อซื้อให้หน่อยได้ไหม
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่
เอาพ่อซื้อให้มังหน่อย
อันไหนอะคนไหนอะ
ก็ปืนกูซี่ขอไปแล้ว
ไม่ได้ก็ซื้อลูกซองให้แล้วไง
ลูกมันก็ไม่ได้ขอลูกซอง
เอาใครขอลูกซองอะ
ขอบคุณนะ
เพื่อน
ไม่เป็นไร
มันก็เล่นสไนคู่ ไม่มาหรอไม่มาหรอคุณพี่
ไปไหน
คุณพี่ คุณพี่อะ คุณพี่ คุณพี่โอ้โห งงมาก
อุ้ย
โอ้
เจ็บอยู่เจ็บอยู่หลบก่อน ตายซ้ำ
อุ้ยบางคนใช้สไนอ่ะ
โอ้ทำไมอาสไนมาสองบอกอ่ะ
ก็ใช่ไงก็บอกว่าจะเล่นตอนไหนสองกระบอก
อ๋อ
แล้วบอกให้ซื้อปืนกูซี่ให้ก็ไม่ซื้อให้
ไม่เป็นไรไปเกี่ยวกับของพ่อก็ได้พ่อล้มพ่อนอนตายอยู่นะ
งานหยาบแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีปืนไอ้อันนั้นน่ะของพ่อนอนตายอยู่น่ะ
เล่นแล้วมันอยู่กลางเดิน
ศพพ่ออะ โอเค ข้างบน
Double kill.
ไม่เป็นไร
ลูกใช้สไนนะพ่อ เข้าใจลูกอยู่ใช่ไหม
Sometimes you just need to restart a song from the top.
งั้น เล่น วูดแพคเกอร์ปืนไกล พ่อไป อันนั้นเดี๋ยวมันจะอยู่ระยะไกลให้
ขอของหน่อย
รู้สึกแบบ มันดัง
หึเฮ้ยโดนหัวเว้ย นี่มาไงวะ
ฮะจริงเหรอ
เออโอ้
First blood.
ไม่ทัน โอ้โห นัดเดียวล่วงเลยอ่ะมัง
มันครบไกลตัวหนึ่ง
ไปตรง
โอ้โหล็อกหัวแต่ไม่เข้าหัวงง
อืมว่าแล้วมัน
แดง โอ้ไม่น่าได้
ไอ้เต้าไอ้เต้าชนะไหมชนะไหม
เฮ้ยเพื่อนรีบยิงดิ
เร็วๆรีบยิงรีบยิงรีบยิง
ไม่รอด
โอ้ยโดนลุมแล้ว
เอีย
Double kill.
เพื่อนละ
Triple kill.
เฮ้ยมันยิงแม่นจังวะ ไม่เป็นไร
ซ้ำศพด้วย Oh my gosh
บวกไหมมัง
พ่อคิดว่าแพ้ขนาดนี้พ่อคิดว่ามันจะบวกไหมล่ะ วัฒนธรรมของถิ่นของไทยทุกสิ่งสู่สากลโลกา
อุ้ยรถอ่ะ
พ่อรีบกดพ่อกดพร้อมไว้ก่อนเลยได้ไหม ขออนุญาต
จะไปล็อบบี้ใช่ไหม
เพราะว่ามอนจะเล่นสไน มอนจะไม่อ่อนให้เด็ดขาด
เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนเป็นหัวก่อน เปลี่ยนทรงผมสวยๆก่อนนี่ไงตัวนี้แหละ ตัวผู้หญิงแล้ว อ่ะ อันนี้ต่อไหมเนี่ย
ต่อค่ะ
True clash is upcoming between me and Horizon.
เมื่อกี้เราก็แพ้ไป
My new
ใช่
ใช่ไหม
song for this will be a battle.
โอเคนี้
มาแก้เกมกันดีกว่า ทุกคนคิดว่าตอนนี้จะแก้เกมได้หรือเปล่า
สานำก่อนอ่ะ เออ support เหมือนเดิมไหมเนี่ย
ไม่ เพราะว่าจะเล่นตัวของตัวเอง ทำไม มีอะไร มีอะไร
ไหน
มาทางนี้หนึ่งมาทางนี้หนึ่ง มาทางนี้มาทาง นี้ เท้าขึ้น
หืม วิ่งเข้า
เพราะคนเดิม
เฮ้ยฟันอ่ะ
คนเดิม
Double kill.
ทีมเดิมเหรอเจอทีมเดิมเลย
เจอทีมเดิม
<laughs> ทีมตึงอ่ะทีมเนี้ยเสื้อขาวเนี่ย
Triple kill.
เพื่อนแล้วเขาจะวิ่งไปไหนเนี่ย
ดูชุด พ่อดูชุด
อืม
คนป่า
Double kill.
โอ้ยตึงเว้ย
นี่
อุ้ย
Triple kill.
โอ้
ยิงหัวอยู่นะ
อุ้ย
ยิงหัวเลยใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
ตึงอ่ะ
ตึงอ่ะ
เอาละเพื่อนเราตึงเลย
You may have brawn,
ดีเซิร์ ต
but I have the brain.
รอบแรกไม่เป็นไรรอบที่สองผมไม่เคยพลาดเบ้ง เบ้งเขาให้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 ไปกินหนึ่งกรุบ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 คำครำคำครำกรุบกรุบ คำครำกรุบกรุบ ก็พระคุณ พ่อพ่อ พ่อ ไปไหนอ่ะ พ่อระวังวง เก็บตรงนี้ไม่ได้ ชุบเพื่อนกลางแจ้งพ่อชุบเพื่อนกลางแจ้งไม่ได้
โอ้โห โทษทีเออ
อุ้ยเจอคนเดิมมาเจอทีมเดิม ทุกคนจำคนนี้ใช่ไหมบักหัวล้อน่ะทุกคนคุ้นไหมคุ้นไหม โคตรคุ้นอ่ะ เมื่อไหร่จะได้เล่นสไนเนี่ย มันต้องได้คิวเยอะอย่าบอกนะถ้าเราไม่ถนัด นั่งเล่นก็จะถนัดนอนเล่นก็ได้
ไปข้างล่างดีกว่าไหมมังไม่ต้องไปข้างบนนะ
ข้างบนอะ
ข้างบนหมดเลยเหรอ
ก็เพื่อนมาข้างบนอะ ไม่รอดหนึ่ง อุ้ยพ่อมาชุบมังกรหน่อย
First blood.
โอ้โห
อยู่หลังพ่อแท้ๆ
ไม่มังพ่อยิงอยู่เขาวิ่งมาพ่อวิ่งไปชุบมังกรพ่อก็ตายสิลูก เขาก็เก็บไว้คิวนึง
มันอยู่หลังพ่อนี้เดียว
เขาวิ่งมาแล้วเห็นเขาวิ่งมาแล้วยังไงก็โดนลูกซองอ่ะ เขายิงจ่อจ่อไม่ตายอ่ะตายไปตัวนึง
This is nothing to worry.
เจ็บ นี่ สไน
I always have a backup plan.
อย่างนี้เลย พยายามเฉย เดี๋ยวตาม200 มาไปไหนละ ฟังให้เข้ามาหาเราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปให้เข้ามาหาเรา
First blood.
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
อุ้ยพ่อระวัง โอ้ยพ่อไปไหนล่ะ พ่อสู้เขา
โอ้โห
พ่อสู้เขาไม่ได้อะ
นัวขนาดหนักอ่ะ
2-1อะ
โอ้นัวอย่างหนักอ่ะไม่ตายอ่ะมัง
พ่อไม่โดนไง รั่วหนักๆแต่พ่อไม่โดนงั้นมันก็เลยไม่ตุย
ทำไมเพื่อนเราไม่มาช่วยเราวะ
เพื่อนเขาก็ยิงของเขาอยู่ไงพ่อ
เราโดนลุมวะ เราลุมเขา เฮ้ยเอาเขาดิ
2-1เขาไม่ตายอ่ะพ่อ
เออตึงอะไอ้ตัวขาวเนี่ย
Double kill.
มันก็พูด แต่พ่อชอบพูด
ได้ได้ได้ ปืนนี้น่าจะลุ้นอยู่ ไปทางนู้นสิไปช่วยเพื่อนพี่ไปเลยได้เลย
เย่
โอเคแจ๋ม เจ๋ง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 
มารดาแห่งไม้
ทีนี้ต้องใช้ปืนอะไรเนี่ยระยะแบบนี้
สู่เป็นมิ่งขวัญ
มันต้องมาหาเราแน่นอนมัง
เอาปืนอะไรดีอ่ะทุกคนมันไม่มีปืนที่ต้องการอ่ะ
นี่พ่อ เอาปืนรัวนี่แหละ
เอาปืนนี้ดีกว่าปืนเนี้ย ปืนที่มันยิงเราอ่ะ
เออนั่นแหละ
ขอบคุณนะ
ดักอีกซุ่มตรงไหนดีมา
อยากได้อ่ะเพื่อน
ไปตรงนั้น
หาที่ โล่งๆมันขึ้นมาแล้ว
อยากได้อ่ะเพื่อนแลกกันไหม
อ๋อ
ไม่เป็นไร มันจะรอดหรอ
นี่ไง
โอ้โหเบอร์สี่เกือบไม่รอดอ่ะ พ่อมาตรงนี้กับลูกเนี่ยไปก่อนเลยได้ไหม
นะไปเหรอ
เนี่ยดีดสลิงไปอ่ะ
ไปนะ เอานะ โอ้โหเฮ้ยมาทำไมพ่อตายวะ ใครยิงอ่ะ โอ้
First blood.
โหไปเรียบร้อยเลย
มา
ใจเย็นใจเย็น
ฆ่าใครฆ่าใคร บังอาจมากมาฆ่าพ่อเรา
สู้สู้สู้ใจเย็นใจเย็น
บังอาจมากมายิงพ่อเรา
สองสาม มันไม่ตายอ่ะ เหนียวมาก
นี่
เหนียวมาก
อะไรอ่ะ
ไม่ตุยอ่ะ อุ้ยเนี่ย โหนสลิงไปแป๊บเดียวโดนเลยอ่ะ
เป้ง
โอ้โหเกือบ โอ้โหเสร็จจนได้
ทำไมมันไม่ตุยอ่ะ <laughs> มันมีเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย มันอุตส่าห์ลั่นแล้วนะใช่ไหมพ่อก็เห็นว่ามันอุตส่าห์ลั่น
อะไรวะ เออ
หรือว่าใบสัน
ทำไมไม่ตุยวะ
ช่องยาวเดียว
เหนียวมากอ่ะมา ซ้ายไปเลยซ้ายซ้าย
มานี่มานี่
ซ้ายซ้าย ไป
ไม่ได้ โอ้โห มันยิงสองเลย
Double kill.
มันยิงไม่ได้พ่อซ้ำยิง ไปช่วยเพื่อนสิพ่อเนี่ยที่เหลือพ่อคนเดียวแล้วนะ ตาสุดท้ายแล้วด้วย
Kill.
1 กับ 3มาดูกันนะครับทุกคนว่าใครจะฝ่ายชนะ
มาข้างหลังไม่เห็น
ทุกคนพ่อเรายิงรูปภาพนะครับทุกคน
<laughs> เล่นคนเดียวยิ่งเกรงเลย
บ๊ายบายอุ้ยทุกคนพ่อเราได้2เราได้1อะทุกคนบ๊ายบายนะครับ